ซ้ายหน่อยมิวซ้าย เกินเกินอย่ามาทางขวาหน่อย
ได้ยัง
ได้แล้ว อ่ะ มิว
ออมติดบ้างดีกว่าเดี๋ยวเราดูให้
แล้วออมจะติดได้ไหมเนี่ย
ได้ นี่ติดแบบนี้ ออมซ้ายเอียง
ไม่ใช่ ออมว่าขวาเอียงนะ
ซ้าย
ใช่เหรอ
ใช่อยู่เฉยๆเดี๋ยวขยับให้
เฮ้ย
เดี๋ยว บีม
ไม่ต้องตกใจ พวกเราแค่แวะมานั่งกินกาแฟ
ใช่ บีม ดูมันสิ หน้าซีดปากสั่นเชียว
นี่ ถ้ามากินกาแฟ ร้านเรายินดีต้อนรับ แต่ถ้าจะมาป่วน เชิญ เชิญออกไปข้างนอก
งั้นเอากาแฟมากระแทกปากแก้วหนึ่ง
ได้ รอสักครู่
เดี๋ยวบีมเงินตั้ง 3-4 ล้านพี่ไม่มีให้หรอกนะ พี่ก็แค่เป็นเจ้าของร้านกาแฟเล็กๆ
ถ้าแกไม่ให้ฉันยืม แกก็ไม่ต้องมานับญาติกับฉัน ฉันไม่มีพี่อย่างแก
ใช่ แกไม่ใช่พี่ฉัน แม่แกขโมยทุกอย่างไปจากแม่ฉัน พ่อฉันหลงเสน่ห์แม่แก เพราะความมารยา ของแม่แก
กาแฟได้แล้ว เกิดอะไรขึ้นเหรอมิว
เขามาขอยืมเงินแต่พี่ไม่ให้
โทษทีนะ กาแฟร้านแก ฉันก็เดือกไม่ลงหรอก ไปกันเถอะบีม
ค่ะ
ไม่ต้องนั่ง เก้าอี้ทุกตัวในห้องฉัน ฉันรักเหมือนลูก แกอย่าได้เสนอหน้ามานั่งทับลูกฉัน
ขอโทษครับคุณจุ๋ม
แล้วเป็นถึงกรรมการผู้จัดการหัดใส่สูทกับเขาซะบ้างไม่ใช่แต่งตัวซอมซ่ออย่างนี้ อะไรเนี่ยเปลี่ยนระบบบำบัดน้ำเสียของบริษัท500,000ฉันไม่อนุมัติหรอกนะ
แต่มันเป็นกฎหมายของเทศบาลนะครับท่านประธาน
ฉันบอกไม่อนุมัติก็ไม่อนุมัติสิเปลืองเงิน เชิญ
เอ้าคุณแม่คุยธุระอยู่หรือเปล่าคะ
ไม่หรอกลูกนั่งก่อน
ค่ะคุณแม่
ครับคุณแม่
เดี๋ยวแม่ขออนุมัติงานแป๊บหนึ่งนะลูก
ค่ะ คุณแม่เป็นไรคะ
นั่นสิครับ เอกสารอนุมัติอะไรเหรอครับ ทำไมถึงต้องตกใจขนาดนั้น
ไอ้เซิร์ช แกกล้าลองดีกับฉันเหรอ
ผมทำตามหน้าที่ครับคุณจุ๋ม ในเมื่อคุณเดี่ยวโกงเงินบริษัทไป5 ล้าน ผมจำเป็นต้องขออนุมัติท่านประธานบริษัท ไล่คุณเดี่ยวออกครับ ท่านประธานหัวเราะอะไรเหรอครับ
ก็หัวเราะแกยังไงล่ะ แกคิดเหรอ ว่าฉันจะเซ็นอนุมัติไล่ลูกชายฉันออก
แต่คุณเดี่ยวก็โกงเงินบริษัทนะครับ
เหรอถ้าแกอยากให้ฉันไล่ลูกชายฉันออกแกก็ปลดฉันออกจากตำแหน่งประธานบริษัทสิ ทำได้ไหมล่ะไอ้เซิร์ช <laughs> ท่านประเสริฐขานึกยังไงคะเนี่ยถึงได้เสนอวาระการประชุมปลดดิฉันออกจากตำแหน่ง <laughs>
แบบนี้เขาเรียกว่าเอาไม้ซีกมางัดไม้ซุงครับคุณแม่
แต่แม่ว่าไม่ใช่หรอก มันก็แค่ไอ้พวกเหลือบลิ้นไหล แมงมอดเม็ดงามาท้าทายพญาอินทรีอย่างแม่
จริงๆแล้วผมไม่ได้เป็นคนเสนอปลดท่านประธานหรอกครับ
ฮะ ถ้าลุงไม่ได้เสนอ แล้วใครเป็นคนเสนอ ในเมื่อเรามีผู้ถือหุ้นอยู่แค่นี้
คุณบีมจำไม่ได้เหรอครับว่าเรายังมีผู้ถือหุ้นอยู่อีกท่านหนึ่ง
หรือว่า
ขอโทษนะครับ ที่ผมมาประชุมช้า
นี่แกมาได้ยังไงเนี่ยตาเดียว
ผมขอโทษครับคุณแม่ ยายบีมอะครับชวนผมไป
พี่เดียว
แม่บอกแล้วใช่ไหมมันอยู่ของมันดีๆไม่ให้ไปยุ่งกับมัน
ผมขอโทษครับคุณแม่
ขอโทษค่ะ
ต้องขอบคุณน้องเดี่ยวกับน้องบีมมากๆเลยนะที่ทำให้พี่ต้องลุกขึ้นมาทวงสิทธิ์ของพี่
หน่อยแกคิดว่าแกมีกันแค่สองคนจะโหวตชนะฉันได้เหรอ
แต่ตามกฎแล้วท่านประธานไม่มีสิทธิ์โหวตตัวเองนะครับ
ได้ถึงฉันจะไม่มีสิทธิ์โหวตแต่2 ต่อ 2 เสียงมันก็เสมอกันอยู่ดีไม่สามารถปลดฉันออกจากตำแหน่งได้
จริงด้วย อุ๊ย แห้วเลยบีมดูหน้ามันสิ
โธ่เอ้ยอีพวกแมงมอดเม็ดงา ถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันขอยกเลิกการประชุมนะเพราะมันเสียเวลาฉันโบยบิน
เดี๋ยวก่อน จะยกเลิกการประชุมไม่ได้ค่ะ
ออม
นี่ แกเป็นคนนอกบุกเข้ามาในนี้ได้ยังไงรปภรปภ
ขนาดรปภ.ยังรู้เลยว่าฉันเป็นใคร คุณเป็นถึงประธานบริษัทไม่รู้หรอว่าฉันเป็นใคร
แล้วแกเป็นใคร
ท่านประธานก็ลองถามลูกๆของท่านประธานดูสิคะว่าฉันเป็นใคร
ตาเดียวยายบีม
เสียอารมณ์จริงๆเลย
พี่เดียวเดี๋ยวก่อน
อะไรบีม
ถ้าเราไม่มีเงินไปใช้หนี้เฮียเต็กเขาเราไม่รอดแน่ๆ
โอ้ยเรื่องนั้นพี่รู้แล้วจะเอาเงินจากไหนมาใช้หนี้เขาเนี่ย
ฉันมี
ออม
ออมเธอจะให้พวกเรายืมเหรอ
เปล่า ฉันไม่ได้ให้ยืม
เอ้า ไม่ได้ให้ยืม
ฉันจะให้เธอคนละ5 ล้านบาท
5 ล้านบาท
5 ล้านบาท ค่าอะไรอะออม
นั่นน่ะสิ
คนละ5 ล้านบาท แลกกับหุ้นของพวกเธอในบริษัท
เรื่องอะไรหุ้นราคาเกือบ10 ล้านบาทฉันไม่มาขายถูกๆให้เธอหรอก
อ๋อเหรอ งั้นก็ตามใจพวกเธอนะ ฉันไปละ
เดี๋ยว
เปลี่ยนใจแล้วเหรอ
ก็ได้ แล้วเราจะได้เงินเมื่อไหร่
ทันทีที่มีการเซ็นโอนหุ้น
นี่พวกหนูทำอะไรกันลงไป
ผมขอโทษครับคุณแม่
หนูขอโทษค่ะคุณแม่
ฉันว่าไม่ต้องโหวตแล้วมั้งคะ คะแนนน่าจะออกมาเอกฉันท์คุณ โดนปลดออกจากตำแหน่งประธานบริษัท
ครับคุณแม่
ค่ะคุณแม่
เอ้า จะรีบกลับไปไหนล่ะคะ มีตั้งหนึ่งเสียง ไม่รอโหวตวาระการประชุมใหม่ล่ะคะ
โหวตอะไร
ฉันจะเสนอให้ท่านประเสริฐเป็นประธานคนใหม่ ไม่รอโหวตก่อนเหรอคะ
ไม่โหวตอะไรแล้วถึงจะโหวตยังไงก็แพ้พวกแกอยู่ดีไปกลับ
นี่แหละนะที่เขาว่า สิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ
เนี่ยเหรอร้านอาหารของคุณหนูออมสิน ก็ดูงั้นๆแหละ
คุณแม่ครับ ผมว่าเราเข้าไปข้างในก่อนดีกว่าครับ ตรงนี้มันร้อน เดี๋ยวผิวจะเสียนะครับคุณแม่
ดีเหมือนกันลูก หูหรูหราเหมือนกันนะเนี่ยตาเดียว
ใช่ครับคุณแม่
นี่ถ้าดูแต่ข้างนอกแม่คิดว่าเป็นร้านอาหารในสลัมนะเนี่ย
คุณแม่ครับเบาๆสิครับเดี๋ยวทางร้านเขาได้ยิน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันชนาการผู้จัดการของร้าน LKT Restaurant ค่ะ
ท่านประเสริฐกับคุณหนูออมสินยังไม่เข้ามาเหรอ
อ๋อ ท่านยังไม่เข้ามาค่ะ ขออนุญาตนะคะ ไม่ทราบว่ารับน้ำอะไรดีคะ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็มีนะคะ
เอาน้ำเปล่าดีกว่า ตาเดียว
ลุงหมู ขอโทษนะคะ นี่เธอทำบ้าอะไรนะลูกหมู
ผู้จัดการคะ หนูขอลาได้ไหมคะ วันนี้หนูไม่พร้อมทำงานจริงๆค่ะ
ไม่ได้ แต่ถ้าเธอจะลา มันลาได้อย่างเดียว คือลาออก นี่ เธอรู้จักพวกเขาใช่ไหม หรือว่าเธอเคยขโมยของเขามา
เปล่านะคะ หนูรู้จักเขาค่ะ เขาเป็นอดีตสามีแล้วก็อดีตแม่สามีหนูค่ะ
ฮะ หนังหน้าอย่างเธอเนี่ยนะ
ค่ะ
เป็นฉัน ฉันก็ไม่รับเธอมาเป็นครอบครัวเดียวกันหรอก จนแล้วไม่เจียม เอาน้ำไปเสิร์ฟลูกค้าเร็ว
ค่ะ ผู้จัดการ
ครอบครัวเราต้องขอกราบขอบพระคุณท่านประเสริฐและคุณหนูออมสินมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยเหลือครอบครัวดิฉัน
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ถ้าไม่ได้ท่านเมตตา ครอบครัวพวกเราก็คงจะแย่แน่ๆเลยครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ออมกับคุณพ่อชอบช่วยเหลือคนอยู่แล้ว
โหยคุณหนูนี่ทั้งสวยทั้งใจดีแถมยังมีห้องอาหารหรูแบบนี้อีกด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เหลือเป็ดย่างเกาหลีกับซี่โครงอบน้ำผึ้งนะคะ
ขอบใจจ้ะ
ขออนุญาตนะคะท่าน น้ำค่ะท่าน
ขอบใจลูก
แต่เดี๋ยว
ครับคุณแม่
แม่ว่ามันเหม็นอะไรตุๆนะลูกว่าไหม
อุ๊ย จริงด้วยครับคุณแม่
เอ๊ะ อาหารก็สดๆใหม่ๆนะคะ ไม่น่าจะมีกลิ่น
แต่ฉันว่ามันมีนะแถวนี้แหละ
ถ้างั้นเดี๋ยวเปลี่ยนอาหารก็ได้นะครับ
ขออนุญาตนะคะ
ผู้จัดการเดี๋ยวเปลี่ยนอาหารด้วยนะ
ค่ะท่าน
เดี๋ยวก่อน ผมว่ากลิ่นตุตุมันไม่เกี่ยวกับอาหารหรอกครับท่าน เด็กเสิร์ฟมานี่สิ ถอยไป
ค่ะ
มานี่ดิ
ค่ะ
หยุดนะ นี่มันคือการ sexual harassment นะคะ
อ๋อไม่มีอะไรหรอกค่ะเด็กเสิร์ฟคนนี้รู้จักกับครอบครัวของเราดีค่ะ
รู้จักกันเหรอคะ
ใช่ค่ะ เพราะมันคือ ลูกสะใภ้เก่า ของเน่าๆที่ลูกชายฉันเขี่ยทิ้ง
อุ้ยคุณแม่ครับ เรื่องมันก็ผ่านมาตั้งนานแล้วนะครับ อย่าฟื้นฝอยหาตะเข็บเลยครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาเป็นแค่เด็กเสิร์ฟเราควรจะให้ทิปเขานะครับ
ได้สิลูก มานี่สิ
ไปสิ เงินทั้งนั้นเลยเธอไม่เห็นเหรอ
ไม่มาเหรอ ฉันเดินไปให้ทิปเองก็ได้ นี่คือเงินที่ไว้สำหรับให้ทิปแก เก็บสิ
เก็บสิ ไม่เก็บฉันเก็บเองนะ
เอามานี่ ฉันจะปาหน้ามันอีกทีจนกว่ามันจะรับทิปฉัน
หยุดนะ ผู้จัดการ
คะคุณออม
เธอเห็นเขาทำกับลูกน้องเธอแบบนี้ เธอยอมเหรอ
ยอมค่ะเขาเป็นลูกค้านี่คะ
แต่ฉันไม่ยอม
คุณแม่
คุณหนูคะหมายความว่ายังไงเหรอคะ
ก็หมายความว่า ฉันจะยกเลิกสัญญาทั้งหมด ที่ทำกับบริษัทคุณ
ฮะ ไม่นะคะคุณหนูมันเรื่องอะไรกันคะเนี่ยท่านคะ
แค่การให้เกียรติกันที่มันเป็นพื้นฐานของความเป็นคน พวกคุณยังไม่มีเลย ก็ไม่สมควรที่จะมาร่วมงานกัน
ท่านคะพวกเราแค่ล้อเล่นกันเท่านั้นค่ะท่าน ลูกหมู ลูกหมูไม่โกรธแม่ใช่ไหมแม่แค่ล้อเล่นขำๆมาลูก
นั่นสิลูกหมูลูกหมูไม่โกรธพี่ใช่ไหม
ฉันโกรธค่ะ ไม่มีใครเขายอมให้พวกคุณมาอย่างศักดิ์ศรีกันแบบนี้หรอกนะคะ
คุณแม่ครับ แบบนี้เราก็โดนยกเลิกสัญญาเลยสิครับ
ก็นั่นนะสิลูก ลูกหมู ลูกหมูทนเห็นแม่เป็นอย่างนี้ได้เหรอลูกสงสารพวกเราเถอะนะสงสารแต่เดียวนะลูกนะ
ผู้จัดการ
ค่ะคุณออม
นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป เธอไม่ต้องมาทำงานที่ร้านฉันแล้วนะ ฉันไล่เธอออก
ได้ไงอะคะคุณออมเพราะอะไรอะคะถึงไล่หนูออก
ก็เพราะว่าศักดิ์ศรีของเธอ มันซื้อได้ด้วยเงินนะสิ
คุณคะ คุณรับพนักงานเพิ่มไหมคะ
เฮ้ยฉันเองยังไม่มีงานเลยฉันจะรับได้ยังไง
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอให้ชีวิตต่ำต้มให้บาปถมตัวกาย
เฮ้ยแต่เดียวแต่เดียว
ครูทุ่มเทกายใจ เพื่อสิทธิ์นั้นได้อ่านเขียน ครูอดทนภาคเพียรเพื่อมอบวิชา มีบางสิทธิ์นั้นดื้อสน ทำตนจนครูระอา